เออ
วิ่งไล่มันได้เลยแต่มันมีเอ็กซอร์แค่นั้นเองไม่น่ากลัวหรอกเอ็กซอร์
เออ โคตรชอบ emote เนี่ยเอ๊ะเป็นตุ๊กตา แล้วก็พอวิ่งก็เป็นตุ๊กตาอยู่ Thank you thank you เรื่องไหนเรื่องบน น่ารักเรื่องไหนวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว อ่า
ไปไปหมดไปหมด ไปเร็วไป
เฮ้ย
โชว์ถอย เฮ้ยซินดาซินดาแฟด ไปแล้วหายหมดไปแล้ว
อ๋อไม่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 ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่ามัน ฆ่ามัน เย้ <laughs> เฮ้ย
กลับบ้าน
กลางเลยก็ตายแล้วนะ
มันกลับบ้านมัน มันออกของอ่ะ เยี่ยสาวกลางเฮ็ดแม่
เฮ้ย หลบได้หลบได้สตันได้ปะไม่ได้กลับแล้ว อืม เอานี่เอานี่สตันมัน ไม่มีสตันเหรอ
แฟด
แม่งแฟดลบ
แล้ววะ
ไม่แฟด <laughs> หายไปแล้วเฮ้ย
อ่า
เอามังกร
ล่างดันอะล่างก่อนว่า
เอาเอาล่างก่อนก็ได้ มีอันตีเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้ มันยังเวลห้ากันอยู่ด้วยน่าจะเข้าได้ละ ฮ่าฮ่า
จบหมด เอาแบนนะแบน
เฮ้ย อืมโอเค เนี่ยเดี๋ยวโอ้โห สภาพฝั่งวันนี้แบบอืม
เยี่ยชนะจัด
เอามาดันป้อมอย่างเดียวเลยแบบจริงๆเราก็เมินสักเลนหนึ่งแล้วแบบ พอดันกันสักเลนสวนจบไปเลยยังได้นะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย เฮ้ย มันกินลิฟต์ไปแล้วแน่เลยมันไม่มีกิน
Are you sure about that?
เอ้าพี่กิน ก็เห็นมันไม่เข้าเลยนึกว่ามันกินลิฟต์ไปแล้ว <laughs> no เอาเนี่ยมันสตันพลาดแล้วอ่ะเข้าเลยหมี
เกือบตายแล้ว
ไม่ทันไม่ทันหรอวะไม่ทันได้ไงวะ ไล่เลย ไล่ยาว เฮ้ยแฟดว่ะ <laughs> เฮ้ย โชกัสอยู่นี่ วาย วายสไลด์หลบได้วาย
ไม่โดนอีกนะได้อยู่
ทันได้ไหม
I will experience everything like I never could before.
หนีออกมาเร็ว เอาโดนโชกัสมาโดนเด็ก
Another down. I'm getting good.
แอะ
Whatever it takes.
ช่วยด้วย เฮ้ย รอดมันนะ เออ good job good job แม่งไม่มีสมัย
I certainly endured far worse than this.
โอ้ เออ ยอดสุดยอด นี่ป่ะนี่ป่ะ เอ้าโดดไม่ขึ้น ง้าวเลยโดดไม่ขึ้น <laughs> อะไรวะแล้วแม่งได้ค่าหัวด้วย เอ้าโดนดักกิน ไอ้นี่กันตีชนป้อมอีก อ่า
โยนเกมไปทีนึงทีนี้
อืมเอาเนี่ย เฮ้ย no
No time to rest.
ดันยาวเลยฝั่งมันอยาก ดันก็ปล่อยให้มันดันไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์
My hands and feet all on my own. Hello, protection.
ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะ ได้ด้วย No โอ้ อืมเอเรลแฟตเอเรลแฟตอ่าลืมเลยหมวกนี่ โย่ อ่าเอ็ดเร็วนิดเดียวเองเอ็ดเร็วนิดเดียวเอง
ไม่ได้
เออ อย่างน้อยเราก็ได้มังกรมีแต่ตัวแบบผู้หญิงร่างเล็กๆตุ๊กตาร่างเล็กๆไปอยู่ดงกลางดงหนุ่มนักกล้ามตัวใหญ่เริ่มไซออนโชกัดเซตตัวเองอะไรเงี้ยแบบเปิดโอ้โห
Safe and sound.
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโดนแดกแอะ <laughs> ไม่โดนแดกแต่โดนยกลูกพี่ไม่อ่อนโยนเลย นู่นนู่นนู่น เฮ้ยนี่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  เอ้า นึกว่าเอาไม่ได้กลางโดนแทนแล้วโดนแดกแล้ว เอ้ย หนิบสนิบ ใครอะเซตอู้ หนิบสนิบ แมวได้ต้องซื้อมอนิเตอร์อีกมอนิเตอร์เพิ่มแล้ว <laughs> เฮ้ย
สัตว์ แม่งเอ้ย รอดเฉย
ตีป้อมให้โอ้ โอ้ เอาเลสได้นะถ้าจะเอา เฮีย ไดโนเสาร์มา
อย่าพาแมวกูตายนะ
ไม่ตายหรอกบ๊ายบาย อยากกลับไปเอาของก่อนนะ เอาหมีโอ้
ถึง
โอ้ เอ ชอบเสียงเสียงให้ตื่นชอบเล่นตื่นเต้นโอ้โห โอ้ โแล้ว Arcane Shift อยู่ที่เดิมด้วยเมื่อกี้ นั่นน่ะแห่กันมาแล้วนะ แบนแฟดแล้วแบนแฟดแล้ว แมว ulti ว่ะ อ๋อเอเลียแฟดเอเลียแฟดเอเลียแฟด เฮ้ยเซตตายนี่ ยิงมันยิงมันเอเลียไม่มีแฟดแล้ว no ไฟอ่ะไฟอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ เอ๊ะ ตายละ แพ้แล้วปะเนี่ย เอ้ยมีแต่ตัวแล้วนะบ้านบ้านบ้าน เซตต่อยแตกหมดแล้ว อู้หู อู้หู
เฮียมันเล่นแต่บ้านไอ้สัส
เออ ไซออน ulti แล้วอ่ะ ดันดันไปก่อนเลยก็ได้นะ เออกำลังไปกำลังไป ดันกลางให้จบเลยก็ได้ถ้าเป็นไปได้ ถ้าทำได้ เซต ระวังเซตเซตแฟต ยื้อไว้อยู่ยื้อไว้อยู่ค่าเซต มีคน teleport มีคน teleport ไซออน teleport
Oh, what to do?
ต้องได้ Baron ถ้าเสีย Baron ก็คือน่าจะแพ้เลย อยู่นี่หมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ในจอหมดเลย หายละ มันไปตีบ้านมันไปตีบ้าน จบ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  จินกันบ้านได้อยู่มั้ง กันเน็ตเร็ว ยิงสู้ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เออ
Good.
Good job good job.
Run it, run it, run it, run it.